ตอนนั้นที่สงสัยคือสงสัยอะไรคะสงสัยว่า
คือ ตอนแรกเลยคือสงสัยว่าเขามีผู้หญิง แล้วหนูก็เห็นว่าในไลน์นะมันจะเด้งมาว่าเป็นแบบ10ข้อความแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันแบบว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
เออว่างไหมวันนี้ว่างไหมมาหาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยกดเข้าไป
อืม
ปรากฏว่าเจอเป็นสิบสิบคนเลยอ่ะ
ผู้หญิง
ผู้ชาย พอมาเห็นในแชทอ่ะ ที่เขาลงอ่ะว่าทักมาได้นะรับนวดเสริม
ยังไงนะคะเขาเป็นขายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วหนูก็ถามว่าทำเพื่ออะไร
อืม
คือถ้าเป็นแบบเนี้ยคือบอกตรงๆว่าใจชอบไปทางนี้แล้วใช่ไหมก็ให้บอก จะได้เลิก
ค่ะ
เขาก็ได้แต่บอกว่าเขาแค่หาเงินทำไปเพราะเงินเขาก็บอกว่าก็อยู่กันไปแค่เป็นพ่อเป็นแม่ของลูกอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไป
ทุกวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34